อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Muslimin. Today we are going to study Unit 7 Lesson 6 วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ lesson ที่ 6 นะครับ แบบทดสอบนั่นเองนะครับ ในหน้า 146 ถึงหน้า 147 นะครับ เรามาดูหน้า 146 นะครับคำถามที่ 1 นะครับ ถามว่าผลไม้ชนิดใดมีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับA ก็คือ grapes นะครับ grapes B apples นะครับ หรือว่า C coconuts นะครับอันไหนคือใหญ่ที่สุดนะครับ ต่อไปผลไม้ชนิดใดมีสีม่วงนะครับ สีม่วง A bananas หรือ B grapes หรือ C นะครับ mangoes อันไหนมีสีม่วง ต่อไปข้อ3นะผลไม้ชนิดใดมีรสเปรี้ยวนะครับ มีรสเปรี้ยว A coconut นะครับ หรือ B bananas นะครับ หรือว่า C oranges นะครับ อันไหนรสเปรี้ยวนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับดูภาพนะครับ ดูภาพแล้วก็ ตัวเลือกจะเป็นภาพนะครับว่าภาพไหนคำถามคือ I like apples. I like apples ตรงกับภาพใดนะครับ I like apple นะครับ ให้ดูภาพผลไม้ที่อยู่บนความคิดของเขาแล้วก็ดูสีหน้าท่าทางของเขาด้วยนะครับ ต่อไปภาพข้อ 5 นะครับ ภาพในข้อใดมีความหมายตรงกับประโยค I don't like mangoes. I don't like mangoes นะครับอันไหนคือ I don't like mangoes ต่อไปหน้า 147 นะครับ ข้อที่ 6 I like นะครับ ฉันชอบ ตามภาพเลยนะครับเขาให้ภาพมานะครับ I like อะไรเอ่ยนะครับ A an orange หรือ B bananas หรือ C papayas ต่อไปข้อที่ 7 นะครับ เป็นการถามตอบนะครับ ระหว่าง Bill กับ Tom นะครับ Bill ถามว่า Do you like papayas? Do you like papayas? นะครับ Tom จะตอบว่าอย่างไรนะครับ A yes I do หรือ B yes I am หรือว่า C yes I have ต่อไปข้อที่ 8 นะครับ เป็นการถามตอบอีกเช่นกันนะครับ ระหว่างแอนกับซูนะครับ แอนถามว่า Do you like strawberries? Do you like strawberries? ซูจะต้องตอบว่าอย่างไรนะครับ A no I'm not ข้อ B no I don't หรือว่า C no I have not ต่อไปข้อ 9 นะครับ เป็นการถามตอบระหว่างเมย์กับบ๊อบนะครับ เมย์เนี่ยถามว่าอะไรไม่รู้นะครับ บ๊อบตอบว่า I like bananas. I like bananas นะครับ A นะครับ What color do you like? B, What fruit do you like? หรือว่า C, Do you like bananas? ต่อไปนะครับ ข้อ 10 นะครับ ประโยคไหนก็ได้ถูกต้องนะครับ ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับ A, I not like grapes หรือว่า B, Strawberries is sweet and sour หรือว่า C, I don't like the green apples ข้อไหนถูกต้องตามหลักไวยากรณ์นะครับ นักเรียนก็เลือกคำตอบนะครับ วงหรือว่ากากบาทนะครับลงไปในหนังสือเรียนเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งคำตอบมาให้ครูนะครับ ในไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าจะเป็น unit ใหม่แล้วนะครับ unit ที่ 8 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ See you again, Unit 8, Lesson 1. Goodbye.